ครับ
ค่ะ ตลาดหุ้นไทยวันนี้ก็ขึ้นลงแรงสมควรนะคะ จากสูงสุด 1,343 ลงไปต่ำสุด 1,330 ส่วนต่าง 10 จุดที่เกิดขึ้นค่ะ
ก็ยังไม่แรงฮะ
อาจจะเอาเท่าไหร่นะเนี่ย
สัก 20แรง
โอ้โห เอาเดี๋ยวนี้แบบ 10 จุดนี้
ก็ที่บอกไว้ว่าสัปดาห์หน้าหุ้นจะปรับฐานใช่ไหม
ชิวๆละ ค่ะค่ะ
ทีนี้ปรับเร็วไปนิดนึงนะฮะ
อืม
พอปรับเร็วเงี้ยมันกลายเป็นว่าเอ้ยเจ็บไปยื้อ 1,350 ก่อนหรือเปล่าแล้วค่อยปรับหรือเปล่านะฮะ
ค่ะ
เพราะเราดูลักษณะนี่คือตลาดเนี่ยก็ยังไม่ได้ยอมนะฮะเราเห็นว่าตลาดก็กลับเอากลุ่มที่เราว่าเป็นตัวเด็ดของปีหน้านะฮะ
ค่ะ ค่ะ
คือกลุ่มก่อสร้างขึ้นหมดเลย
ใช่ค่ะ
ทั้งสเต็กทั้งอีตันไทยทั้ง CK มาหมดนะฮะ
สเต็กมาก่อนของพี่เลยนะเนี่ยสเต็กมาก่อนเลย
คือเราดูตลาดเนี่ยเราก็บอกว่าตลาดไม่ยอมหรอก
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ฝรั่งเนี่ยเขาก็รักษา เส้นของเขาไว้อะโดยที่เขาซื้อแบงก์อยู่แล้วนะฮะเขาก็รักษาแบงก์เขาไว้
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ถ้าเราจะเล่นแบบหมุนตัวนะฮะ
ค่ะค่ะ
แล้วก็ขายแบงก์ให้เขาไปใช่ไหมแล้วเราก็มาซื้อตัวที่มันลง
อ๋อค่ะ ค่ะ
นะครับส่วนกลุ่มปิโตรเคมีเนี่ยวันนี้ผมคิดว่าน่าจะ ทางป๊อปเทรดขายนะฮะ
อืม
ป๊อปเทรดก็คงเป็นคนฝ่ายขายนะฮะ
ค่ะ
กับนักลงทุนทั่วไปขายอยู่แล้วนะฮะ
ค่ะ
คงเป็นลักษณะนั้นนะฮะแต่ก็ไม่ได้หลุดอะไรปตท.ก็อยู่ที่แนวรับ324นะครับ
ค่ะ อ๋อแนวรับ
ก็ไม่ได้หลุดนะฮะ
ค่ะ
ส่วน GC ลงมาเนี่ยลงมาแล้วก็ตรงเนี้ยต้องวิ่งกลับขึ้นไปเลยนะฮะถ้าหลุด6575ก็จะลงไป63นะฮะ
ค่ะ
อันนี้ GC นะครับนี่เทคนิคนะฮะของหุ้นแต่ละตัวนะฮะเกิดขึ้นได้เสมอนะครับ
ค่ะ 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 แล้วหุ้นอิตาเลียนไทยที่เคยตามนะคะ ยังไงต่อคะ
ที่ไทยวันนี้ก็ขึ้นมาแล้วก็แนวต้านก็418นะฮะ
ค่ะ
418ครั้งแรกยังไม่น่าจะผ่านนะครับ
อือฮึ
หรืออาจจะเหมือนตัวอื่นผ่านไปเลยก็ได้นะครับ คือถ้าตลาดมันเซ็ตมันถูกกดดันมากๆนะครับจากหุ้นที่ จากหุ้นกลุ่มของ ปิโตรเคมีนะฮะเพราะเราบอกแล้วว่าไอ้กลุ่มปตท.เนี่ยมันเล่นแค่วันที่6ใช่ไหม
ค่ะ
มันเล่นแค่วันที่6 จริงไหมฮะ
เมื่อวาน
มันก็เล่นแค่วันที่6จริงๆเห็นไหม
อ๋อ ค่ะ
พอวันที่7มันก็ลงไง
อืมอืม
เพราะมันเป็นทฤษฎีผลประโยชน์ไง
ค่ะ
พอเขาได้ตังค์ไปแล้วใช่ไหม
ค่ะ
ก็ไม่จำเป็นต้องทำอะไรแล้วไง
อ๋อ ไม่ต้องดูแลหุ้นแล้ว
ได้หมายถึงว่าเขาขายเนี่ย
ค่ะ
เขาก็ไม่ได้ขายได้คนอื่นมันขายเพราะเขาไม่ซื้อคนอื่นมันก็ขายมันก็คือลง
ค่ะ
มันก็ตรงกับที่บอกหมดนะฮะ
ค่ะ
มันก็มาตรงเกมหมดเลยนะฮะ
ค่ะ
ส่วนตลาดเนี่ยก็คือว่าถ้าสมมติว่ากลุ่มปตท.มันลงนี้แล้วตัวอื่นลงแต่ตัวอื่นเขาไม่ยอมไหมฮะ
ค่ะ
ไม่ยอมมันก็ทำให้ยังสู้กันอยู่นะฮะ
ค่ะ
สู้กันอยู่แถวๆนี้นะครับ
ค่ะ
นี่ตลาดปรับฐานเนี่ยถามว่าปรับฐานได้เท่าไหร่ก็วันนี้ก็ทำหลุด1335นะครับแล้ววันก่อนที่มีแท่งแดงแท่งหนึ่งก็หลุด111326ที่บอกนะครับ
ค่ะ
คราวนี้ถ้าลงไปเนี่ยผมคิดว่าแถวมากสุดนะ
ค่ะ
มากสุดเท่าไหร่ไม่รู้แต่ตามกฎนะฮะบอกว่าห้ามปิดแก็บ 1,310 บอกแค่นั้น ถ้าปิดแก็บ 1,310 ก็ไม่ถึงว่าที่ขึ้นมาทั้งหมดเนี่ยก็คือจบเลยนะฮะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้น เราดูกลับไปดูว่าไอ้วันที่มันเบรกเนี่ยวอลุ่มมัน 70,000 เพราะฉะนั้นมันคงไม่ลงไปตรงนั้นนะฮะ มันไม่ลงไปให้เสียวหรอกนะฮะผมว่ามันลงไปอย่างมากนะก็
ค่ะ
1,320 อะไรแถวๆเนี้ย
ค่ะ
แล้วก็วิ่งกลับ นะฮะ
ค่ะ ถ้างั้นคนที่ถือ position ทางด้าน TFEX วันนี้จะต้องปรับตัวกลยุทธ์ยังไงคะ
ก็ TFEX เนี่ยก็คือว่าถ้าไม่หลุดนะฮะมันก็ไม่หลุดพันที่ให้กรอบไว้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
901.8 มันไม่หลุดคราวนี้ถ้าใครถือไว้เนี่ยก็ต้องดูนิดนึงก็คือว่าวันจันทร์ถ้ามันคือ long เนี่ยมันจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งเงื่อนไขเนี่ยคือไม่หลุดแล้ว แต่การจะกลับมา long อีกครั้งหนึ่งสำหรับคนไม่มี position ก่อนนะครับต้องเห็น 909.7 นะฮะ จุด7จะเป็น long
909.7 เป็นรองค่ะ
ครับเพราะท่านี้เป็นท่าที่สามารถที่จะปรับฐานลงต่อได้
ค่ะ
ที่ 901.8 นะฮะ บอกได้แค่นั้นนะฮะ
ถ้างั้นคนที่ถือ position สัปดาห์นี้ต้องตัดสินใจยังไงคะ
ถ้าเรา ไม่เล่นเราก็ยังไม่ถือก็ได้
ค่ะ แต่ถ้าถือไว้
นะเพราะเรามองว่าสัปดาห์หน้ามันปรับฐานนะฮะ ทีนี้ถ้าปรับฐานแล้วถ้าเซ็ตมันลงไปถึง 1,314 จริงๆเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
มันก็ลงไปที่989ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
989.5
อ๋อ ย่อไปถึงตรงนั้นเลย
ใช่ย่อลงตรงนั้นก็ได้นะฮะแต่สุดท้ายก็จะต้องวิ่งกลับขึ้นมาตอนปิด
989.5 ค่ะ
position ตอนสิ้นเดือนนะ
ค่ะ
ก็ต้องมาปิดบนอยู่ดี
ค่ะ
นะครับฉะนั้นการเหวี่ยงของ future ในระดับ 10-15 จุดเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องปกตินะครับ
ค่ะ
เพราะคน short มาตั้งแต่ 888 นี้ก็โดนมาหนักนะฮะ
ค่ะ
นะครับก็มีความพยายามผมว่าวันนี้มันคงเกี่ยวข้องกับ future เหมือนกันนะฮะ
ค่ะ
พยายามที่จะกดให้เพราะดูลักษณะอย่าง ADVANC นะคือกดหุ้นหนักๆนะครับ แล้วลากเช้าแล้วกดเร็วเลยนะฮะ
ค่ะ
ถ้ากดแบบนี้หุ้นไม่ลงนะฮะ
อืม
คือไม่ถึงว่ามันอาจจะเด้งขึ้นไปก่อนแล้วก็จะปรับฐานคือธรรมชาติเนี่ยมันต้องปรับฐานนะฮะแต่การที่มากดให้มันลงเนี่ยตั้งใจกดอย่างเงี้ย
กด ค่ะ
มันจะไม่ลงนะ
ค่ะ
มันจะขึ้นก่อนนะฮะ
อืม
ขึ้นก่อนแล้วค่อยลงแล้วค่อยปรับฐานนะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นวันอังคารเนี่ยก็ยังมีโอกาสที่มันจะขึ้นไปที่915นะฮะแล้วค่อยลงก็ได้
ค่ะ ค่ะกรอบ
หรือ 914แล้วค่อยลงแต่นี่มันมีแนวต้านแล้วนะครับ
ค่ะ
แนวต้านของเมื่อเช้าเนี่ยเพราะมันเป็นแท่งแดงใหญ่นะครับ
เท่าไหร่คะ
915.7 เนี่ยการที่เราบอกว่าแถวๆนี้มีอย่างใครดู
915.7
Morning Brief เมื่อเช้าก็จะบอกตรงเนี้ยมันเป็นตัวของ flag อยู่ถ้าเขาไปดูจะเห็นว่าเนี่ยมันมีแนวต้านของ flag อยู่ประมาณ91 914 915มันก็ชนแล้วมันก็ปรับฐานลงนะฮะ
อืม ค่ะค่ะ
มันจะมีอยู่พอดีช่วยดูรายละเอียดนิดนึงตอนเช้านะฮะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
จะมีเขียนไว้ตลอดนะฮะ
อ๋อ ค่ะ
เมื่อเช้าเราก็ให้ไว้ว่าตรงเนี้ยมันน่าจะเป็นแนวต้านนะฮะ 914.7 อะไรสักอย่างนะฮะลองเข้าไปดู
อ๋อมันก็ชนแล้วก็ถอยมาจริงๆ
ใช่ชนแล้วมันก็ลงจริงๆเป็นสุดท้ายแล้วเพราะตรงนี้เราก็ไม่มีอะไรละ
ค่ะ อืม
ต่อไปก็ขาธงแล้วถ้าขาธงก็930ไปถึงเวลาวัด
อ๋อ
flag เนี่ยมันไอ้ flag อันนี้ไม่ถึงว่าเฉพาะแค่ใบธง ธง flag ที่แปลว่าธงนะฮะ
อือฮึ
ปลายธงมันไปชนพอดีนะฮะ มันก็จะลงพอลงมาเนี่ยมันก็สามารถลงมาที่ลู่ของธงเดิมได้อยู่นะครับซึ่งก็อยู่ประมาณ901แถวๆนี้นะฮะ
ค่ะ อืม
.8 902เลยแถวๆนี้นะฮะ
เดี๋ยวขอกรอบนิดนึงพี่ 901 นะคะ
ก็เป็น
8ค่ะ
901.8 นะครับ แล้วก็กรอบบนก็จะเป็น 915.7
ถึง 915.7ค่ะ
กรอบนี้นะครับกรอบนี้เป็นกรอบที่ไม่ถือว่าต้องผ่าน 915.7 ก่อนนะถึงจะ 930 นะฮะ
ค่ะ
แต่ถ้าคนยังไม่ได้ลองถ้าจะลองเนี่ยก็ตอนนี้หมายถึงว่ามันสามารถที่จะลงต่อได้อีกนะครับการปรับฐานเนี่ยอาจจะยังไม่จบนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ดูแค่ตัวนี้ยังไม่จบนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าจะกลับมาลองต้องเห็น 909.7 นะครับ
ให้มันมาเขี่ยที่บ้านก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ให้มันเห็น 909.7 ก่อนแล้วค่อยลอง
ถึงจะลองได้
ใช่มันถึงจะวิ่งขึ้นไป
อืม
ทดสอบข้างบนที่พูดถึงนะฮะ
ค่ะ
ขึ้นไปทดสอบไอ้ 915.7 นะครับ
อืม ค่ะ
อีกครั้งหนึ่งนะฮะ
ค่ะ แล้วทองวันนี้ล่ะคะ
ทองก็ตอนนี้3ตัวนะกลับมาเป็น long นะฮะแล้วก็
ค่ะ
long เนี่ยก็คือ long ไปสั้นๆที่ จะเป็น17 1719นะฮะแถวๆนั้น
ทองนะคะ
ครับมีสิทธิ์ rebound แถวนั้นนะ
1719 นะคะ
ครับส่วนแนวรับก็ต้องดูนะครับทองก็เป็นผมดูนิดหนึ่งนะฮะ
ตอนนี้สปอตอยู่ที่ 1699 นะคะ
แนวรับมันยังลงไปไม่ถึงแนวรับนะครับแล้วมันก็เป็นเกิด
ค่ะ
dead cross แล้วนะฮะเพราะฉะนั้นแนวรับที่สำคัญของมันเนี่ย1672.4 นะฮะ ถ้าหลุด 1672.4 เนี่ยก็สามารถที่จะลงต่อไปเลย 1,650 นะฮะ
ค่ะ
ลงไป 1,600 เลยก็ได้นะฮะเพราะตอนนี้เป็นลงอยู่นะครับ
ถ้าหลุด ค่ะ
ในตัวของ pattern เป็นลงในตัวของ moving เป็นลงในตัวของ RSI เป็นลงนะฮะในตัวของ MACD เป็นลงลงหมด ทุกสัญญาณ
ค่ะ
แต่ rebound ได้นะครับเพราะลงมาตอนนี้ลงมาจนใกล้ใกล้ oversold ครับ
ค่ะ
ก็สามารถจะ rebound ได้นะครับ
ค่ะ
คือถ้าทองมันยืนนิ่งๆอย่างนี้นะครับยืนออกเนี่ยแกว่งอยู่ในกรอบสัก4 เหรียญ 5 เหรียญนะอีก 2-3 วันเนี่ยแล้วมันจะลงนะฮะ
ค่ะ
คือถ้ามันจะ rebound ต้อง rebound ไปเลยแต่ถ้ามันยืนออกข้างนี้มันจะลง ห้ามยืนนะฮะ
อืม
ถ้าทองจะขึ้นต้องขึ้นไปเลยถ้ายืนนะคุณเห็นมันขึ้นไป 1,700 1705 ลงมานะครับ1690เนี่ยอีกแค่2 วันเนี่ยแล้วพอวันที่3จะลงแล้ว
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ก็สรุปว่าก็เป็น short นะฮะ
ค่ะ เป็นช็อตค่ะ ทีนี้ เมื่อสักครู่ทางคุณพเดิมพบพูดถึงนะคะว่าตัวดัชนีหุ้นไทยถ้ายืนที่ระดับ 1,335 จุดได้จะดูดี แต่ถ้าหลุด 1,335 จุดจะดูไม่ดี คุณนิพนธ์มอง
1,335มันก็เป็น ตัวของจุดต่ำของเมื่อวาน
ค่ะ
นะครับโดยหลักถ้าพูดเป็นแนวโน้มขึ้นเนี่ยนะครับ ไม่ควรจะหลุด 1,335 นะฮะอันนี้ถ้าหลุดมันก็เป็นแนวโน้ม
ค่ะ
sideway
โอเค
sideway แปลว่าปรับฐาน
ปรับฐานลงไปเรื่อย
คำว่าดูไม่ดีเนี่ยนะฮะผมคิดว่าหุ้นเนี่ยคงไม่เป็นไร ถ้าเราอยู่ในธนาคารพาณิชย์นะครับถ้าเราอยู่ในกลุ่มรับเหมา
ๆค่ะ ค่ะ
นะครับอย่างวันนี้กลุ่มที่ดินลงมาก็ซื้อสิ
อะไรบ้าง
กลุ่มที่ซื้อได้ทุกตัวเลย
ที่ดินเนี่ยอย่างเช่น
ถ้าดูที่ดินเชิงขาขึ้นนะก็จะเป็นพฤกษานะฮะ
PS นะคะ
แต่ถ้าเป็นตัวอื่นนะ Land and House นะฮะ LPN AP พวกนี้มันก็ถอยซื้อสิ
ค่ะ
มันก็ถอยซื้อได้นะฮะ คือหุ้นเนี่ยคนเล่นหุ้นอย่าไปห่วงเซ็ตนะฮะ
ค่ะ
ให้ดูว่าหุ้นที่ไม่น่าเล่นก็คือหุ้นที่จบข่าวก็คือ Advance เนี่ย
ค่ะ
ข่าวมันจบเพราะเขาเล่นตามข่าวนะฮะ
ค่ะ
เขาไม่ได้เล่นตามผลประกอบการมานะครับเขาเล่นตามข่าวเพราะว่าพอข่าวจบเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามันก็คือจบเพราะนั้น
ค่ะ
Advance Intouch เราก็อย่าไปเล่นสิ
ค่ะ
ใช่ไหมกลุ่มปตทปตทสผเนี่ยมันเล่นตามข่าวเพิ่มทุนมาพอเขาได้ตังค์ไปแล้วเราก็อย่าไปเล่นสิ
ค่ะ ค่ะ
นะครับทำนองเนี้ยมันจะคล้ายๆอย่างผมพูดแบบเนี้ยเราก็ไปเล่น
อืม
ไปเล่น CPN ดิ
ค่ะ
เราไปเล่นเซ็นทรัลสิเราไปเล่นโรงพยาบาลดิ BGS สิ
ค่ะ
ใช่ไหมเพราะพวกเนี้ยเราไปเล่น Big C ไปเล่นแมคโครสิซึ่งพวกนี้มันไม่มีข่าวมันเล่นตามผลประกอบการ
ค่ะ
เนี่ยเราก็หนีไปเล่นหุ้นพวกนั้นเลย สรุปว่าเราหนีหุ้นที่เขาสู้ทำ index เอา index มาสู้กันเรื่องของ future นะ
ค่ะ
แล้วเราก็ไปสบายใจกับหุ้นพวกนั้นดีกว่า
อืม
ทำนองเนี้ยไม่งั้นเราก็เอา ขึ้นมาละ GC ขึ้นมาอ่ะขึ้นมาอ่ะลงอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะ
ค่ะใช่
อย่างเงี้ยมันก็จะทำให้รู้สึกแบบรำคาญเนี่ย
รำคาญอะเบื่อ
มันจะรำคาญมันเบื่อมันวิ่งไม่ยาวหมายถึงว่าวิ่งยาวแล้วก็เข้ากลับไปรับก็
ค่ะ
ไม่ใช่อะไรทำนองเนี้ย
อ๋อได้
ใช่ไหม คือนักลงทุนหลายๆคนก็รำคาญนะฮะ
<laughs> ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะพี่เดี๋ยวไปต่อสายขอบพระคุณมากนะคะสัปดาห์หน้าตามกันต่อนะคะ
ครับผมครับผมสวัสดีครับ
ค่ะค่ะกับพี่นิพนธ์